ก็กล่าวสวัสดีเหล่าผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามผมมาถึงตอนนี้นะครับผมตอนนี้ sub ผม149คนแล้วนะครับผมจะมาฉลองย้อนหลังนะครับฉลองครบ123 sub นะครับผมจะแจก Robux 200 Robux จำนวน4รางวัลนะครับ ผมจะบอกวิธีร่วมกิจกรรมนะครับวิธีร่วมกิจกรรมนี้นะครับผม1เลยนะครับให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้นะครับผมจะคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือให้ปรับปรุงตรงไหนก็ได้นะครับผม2นะครับให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับผมจะแชร์มากหรือแชร์น้อยก็ได้นะครับคนที่แชร์มากผมก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมขอคนที่แชร์จริงๆนะครับผมใครที่ไม่แชร์ผมขออนุญาตไม่แจกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับผมส่วนใครที่แชร์แล้วนะครับก็สามารถแคปรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานได้นะครับผมเผื่อตัวเองนะครับจะชนะการร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมเวลาผมติดต่อกลับไปนะครับจะได้มีหลักฐานนะครับผม ระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมนะครับก็คือ 6 โมงเย็นของวันที่ 19 ถึง 6 โมงเย็นของวันที่ 20 นะครับผมต่อมาจะเป็นเรื่องของผู้โชคดีนะครับผู้โชคดีนะครับผมจะทำการสุ่มโดยใช้ระบบ Random Comment ของ YouTube นะครับผม การประกาศผลผู้โชคดีนะครับผมจะทำการอัดคลิปวิดีโอตอน Random ผู้โชคดีไว้นะครับ ผมจะมาประกาศผลนะครับในเวลา 2 ทุ่มนะครับของวันที่ 20 นะครับผมแนะนำนะครับให้ทุกคนกดกระดิ่งช่องผมไว้นะครับเวลาผมประกาศรางวัลผู้โชคดีนะครับจะได้มีคลิปวิดีโอมาแจ้งเตือนทุกคนนะครับผมโอเคครับทุกคนกติกาในการร่วมกิจกรรมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้กันด้วยนะครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะทำให้ดีกว่านี้และจะทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับผมยังไงก็ขอฝากช่องไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปที่ไหนก็อยากไปกับเธอนะ อยากเห็นเธอในทุกช่วงเวลา บอกได้คำเดียวว่าเธอนั้นเข้าตา ความรู้สึกของเธอมันเป็นเช่นไร